ครับพบกับช่อง DB Toy Model อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวงานจับฉลากชุด Extreme Saiyan นะครับผม อันนี้เป็นรางวัลดีนะครับ จะเป็น GOGETA ร่างธรรมดานะครับตัวนี้ผมดำเนาะ อ่ะนี่ครับเจแปนเนาะหน้าหน้าเป็นอย่างนี้ครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ข้างหนึ่ง นี่ก็เหมือนเดิมครับเป็นชื่องานแล้วก็เป็น รางวัลนะครับผมอ่า ก็จะมาเป็นแบบนี้เลย เป็นสามชิ้นนะครับผม นี่ ต่อปุ๊บก็มีก้อนคำมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือน เอ่อรางวัล C เลยทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนแค่สีผมนะครับ โอเคขออนุญาตปรับมุมกล้องสักเหมือนรางวัล C GOGETA Blue ทุกอย่างนะครับยกเว้นสีผมเนาะนี่ประมาณนี้ สีผมสีคิ้ว ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่สีผมอย่างเดียว มาในท่าเดียวกันเลยนะครับยืนเก๊ก ส่วนผมอันนี้ก็เป็นดำล้วนเลยครับไม่ได้มีการ ลงเข้มลงอ่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอารางวัล C มาเปรียบเทียบนะครับ อ่า เหมือนทุกอย่างครับยกเว้นสีผมนะครับ ทำไมไม่ทำสีเหลืองมาด้วยเลยอีกอันหนึ่งอีกสีหนึ่ง อืม ก็ประมาณนี้ครับ วงกระโปรงอะไรเหมือนกันหมดเลย ส่วนสูงก็ น่าจะเท่ากันแหละ สามสิบสามเซน อ่ะ เท่ากันนะครับ สามสิบสามเซนน่าจะเท่ากันทั้งเซตอยู่มั้งอันนี้ ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไว้ไปเลือกซื้อหากันได้นะครับราคาก็ไม่น่าจะแพงนะพันกลางๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Yeah.